ท่านผู้ชมคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะผัดมะเขือยาวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ ก่อนอื่นเราต้องเอามะเขือยาวมาต้มก่อนนะคะ นี่ค่ะ ต้มให้มะเขือยาวสุกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปผัดกันค่ะ ตอนนี้มะเขือก็เดือดแล้วก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาน้ำเย็นมาแล้วก็ จะใส่มะเขือในน้ำเย็นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปผัดค่ะ มะเขือก็ใกล้จะสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวรออีกแป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวก็สุก นี่นะคะ เราใส่น้ำแข็งลงไปหน่อยหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็ยกน้ำเย็นเลยค่ะ ใกล้จะสุกแล้วนะคะ แป๊บเดียว นี่เราเอาน้ำออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา ลงมือผัดกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็จะใส่น้ำมันนะคะ น้ำมันมะกอกลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ ใส่กระเทียมค่ะ นี่นะคะกระเทียม ลงไปนิดนึงนะคะ ถ้าใครอยากจะใส่หมูสับก็ใส่หมูสับได้นะคะ แต่พอดีนี่ไม่ใส่ค่ะ นี่นะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วนี่ก็ซอสเห็ดหอมนะคะ1 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ1ช้อนชาค่ะ แล้วก็ เต้าเจี้ยวนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ นี้เราก็ผัดได้เลยนะคะ พอเราต้มแล้วมันก็ไม่ยากเลยนะคะเพราะว่ามันสุกค่ะ นี่คือตอนสุดท้ายที่เราจะใส่นะคะก็คือโหระพากับพริก นี่ค่ะโหระพากับพริก ถ้าเราอยากได้น้ำเราก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะเติมน้ำลงไปหน่อยนึง น่าทานมากเลยค่ะ เสีย ตอนนี้สุกแล้วนะคะ เรายกขึ้นตั้งโต๊ะได้เลยค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ทำแป๊บเดียวได้ทานเลยค่ะนี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับมะเขือยาวผัด ไว้คลิปหน้าเราจะทำอะไรให้ท่านผู้ชมได้ชมกันคอยติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ